อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของจังหวัดสมุทรสาคร ที่จะมีเฉพาะเดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคมของทุกปี มาชมวิวได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก ริมทะเลสวยๆ กับสะพานแดงค่ะ ถ้ามาตาม Google Map ที่นี่จะชื่อว่าสะพานแดงจุดชมวิวโลมา ที่นี่จะตั้งอยู่ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เราสองคนตั้งใจจะมาที่นี่ ออกกันจากบ้านมาตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะตั้งใจมาชมฝูงนกนางนวล น้องๆเขาอพยพมาจากแถบมองโกเลีย จีน ทิเบต ไซบีเรีย แล้วน้องเขาก็จะมาเผยโฉมให้เราเห็นราวๆประมาณ 7 เดือน เรามาถึงที่สะพานแดงราวๆประมาณตี 5ท้องฟ้ายังมืดอยู่ แต่พอแสงตะวันเริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า เราก็เริ่มได้ยินเสียง และเห็นฝูงนกลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วคือมันเยอะมากจนนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นพวกช่างภาพที่มาคอยเก็บรูปน้องๆกับตะวันยามเช้าสวยๆ และนี่แหละค่ะรางวัลสำหรับคนตื่นเช้า น้องๆนกนางนวลก็จะมาบินวนใกล้ๆเรา แล้วก็จะมีแม่ค้าขายอาหารน้อง ก็จะเป็นหนังไก่กรอบโยนลงพื้นผิวน้ำแล้วน้องๆเขาก็จะมาโฉบกินไปค่ะ สะพานแดงจะมีทั้งหมด2ฝั่งทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา ใครที่มาแล้วก็สามารถเดินชมวิว เดินเล่นเดินถ่ายรูป แล้วรูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยรับรองว่าสวยแน่นอน แล้วโซนแถวนั้นเนี่ยก็ยังมีพวกร้านอาหาร จะมาชมแสงอาทิตย์ตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ที่จะต้องลองมาชมให้ได้ค่ะ